ในวันนี้ก็จะทำมัสมั่นส้มซันควิสแตกมันแบบนี้แหละที่ทำให้กะทิเราหอมขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าใส่กะทิใส่พริกเลยมันก็จะแย่อยู่นะปีกไก่บนซึ่งเราล้างไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หัวน้ำส้มซันควิสครับใส่ลงไปด้วย หอมเหลืองครับนี่พาออกง่ายๆแบบนี้เลยเพราะเราต้องการความสดของส้มนะครับไม่ต้องไปเคี่ยวนะอันนี้ตักซอสก่อนนี่ครับไก่เราครับ เรียกว่าแปลกเราใช้แต่น้ำมะขามแต่นี่ใช้ส้มซันควิสครับนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการยอดเชฟไทยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ 10 โมงเช้าทาง YouTube กับ Facebook นะครับของรายการยอดเชฟไทยเองเลยนะครับใครก็ตามที่ยังไม่ได้เข้ามาชมอะไรนะหรือผ่านไปแว็บอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับเพื่อที่จะได้เห็นกันทุกๆช่วงเวลาที่เรียกว่ามีเมนูใหม่เข้ามานะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยต้องบอกงี้เลยว่าได้มีโอกาสไปทำอาหาร 4 สูตร ในเรียกว่าหนังสือบันทึกนึกอร่อยของดร.สุเมธนะตันติเวชกุลครับก็คือของท่านผู้หญิงประสานสุขนะครับตันติเวชกุลหนังสือก็อยู่นี่เลยครับนี่หนังสืออยู่นี่เลยนะครับมีทั้งหมด4เล่มนะครับเนี่ย1 2 3 4เป็นอย่างนี้เลยเลือกเอานะครับท่านผู้ชมครับสูตรในนี้เนี่ยผมทำได้4สูตรนะครับคือมีเชฟหลายคนแล้วครับเข้าไปทำอาหารร่วมกันเนี่ยก็ผมทำ4สูตรแล้วก็ถ่ายรูปแล้วพอทำออกมาแล้วเนี่ยอร่อยมากเรียกว่าไปหาดูได้ที่มูลนิธิชัยพัฒนาครับหรือร้านโรยัลชาก็ได้นะครับลองไปดูครับเพื่อที่จะเป็นสมบัติเก็บเอาไว้สำหรับให้เราได้เห็นนะครับหนังสือมีไม่เยอะแล้วครับที่จะเป็นหนังสือที่ดีๆสำหรับอาหารไทยครับหนึ่งในนั้นในวันนี้ก็จะทำมัสมั่นส้มซันควิสนะครับเรียกว่าแปลกเราใช้แต่น้ำมะขามแต่นี่ใช้ส้มซันควิสครับนี่ นะครับมัสมั่นพื้นเลยก็ง่ายๆเลยครับพริกแกงมัสมั่นมันจะมี2แบบแบบพริกแกงมัสมั่นสดเราจะต้องเอาพริกแกงลงมาผัดกับน้ำมันใช้ไฟอ่อนผัดไปเรื่อยๆนะครับจนให้เขาหอมหรือแบบที่เครื่องถูกทอดแล้วแล้วก็มาตำเป็นพริกแกงแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้หอมอยู่แล้วหอมเลยครับ นั่นหอมเลยครับ แล้วผมก็เพิ่มสไปซ์ลงมาด้วยก็คือเป็นเครื่องเทศแห้งนะครับที่เข้าด้วยยี่หร่าดอกจันลูกกระวานนะครับแล้วก็กานพลูตำรวมกันเนี่ยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับมัสมั่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วผมก็จะมีน้ำตาลครับนี่ น้ำตาลเตาตาลครับเตาตาลนี่เรียกว่าเป็นของมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยนะครับเนี่ยครับเอามาปรุงอาหารกันวันนี้ครับปรุงมัสมั่นกันเปิดไฟ หัวกะทิที่ต้มสุกครับ หัวกะทิต้มสุก อย่าลืมนะครับว่าเราบอกว่าพริกแกงที่เราใช้เนี่ยเป็นพริกแกงที่ผัดแล้วที่ผัดหอมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำหัวกะทิของเราเนี่ย ให้เขาแตกมันก่อน นะครับ ผมขอน้ำนิดนึง ผมเติมน้ำไปหน่อยครับ อย่างที่บอกกันเรื่อยๆว่าเวลาเราผัดกะทิเนี่ย หัวกะทิมันข้นมากเนี่ยมันจะกลายเป็นขี้โล้หมดเราก็ต้องมีส่วนผสมของน้ำเนี่ยหรือกะทิกลางเนี่ยเอาใส่เขาไว้เพื่อที่จะทำให้เขาความชื้นจากน้ำเนี่ยจะรับความร้อนจากเตาเรา100 องศาเนี่ยไปดันเอาน้ำมันจากหัวกะทิออกมาแล้วจะได้หอมครับ รอกะทิเดือดนะครับ กะทิเราแตกมันแล้วครับนี่ฮะแตกมันรอบๆแล้วเห็นไหมครับหอมทีเดียวครับแตกมันแบบนี้แหละที่ทำให้กะทิเราหอมขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าใส่กะทิใส่พริกเลยมันก็จะแย่อยู่นะกลิ่นหอมของกะทิจะไม่มีเดี๋ยวผมใส่ไปช้อนพูนๆนะครับแล้วก็จะดูสีของสีมัสมั่นก่อนครับ ใช้ได้นะครับนี่ประมาณนี้ครับเห็นไหมว่าน้ำพริกแกงก็ถูกผัดมาเรียบร้อย เราก็จะเปิดไฟ แล้วผมก็จะเคี่ยวนิดนึงครับเคี่ยวให้หัวกะทิกับ ตัวพริกแกงเขา กลมกลืนไปด้วยกันก่อนนะแล้วเราก็ใส่ไก่ครับผมเพิ่มน้ำอีกนิดนึงครับเพราะอยากจะให้เขาเคี่ยวงวดลงไปพอใส่น้ำไปแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยก็จะหายไปนะครับเราก็จะเคี่ยวให้เขากลับมาอีกทีในระหว่างที่เราใส่น้ำเนี่ยผมจะใส่ ไก่ที่เป็นไก่ดิบลงไปด้วยเพื่อพอเวลาเขาสุกปุ๊บเขานุ่มพอดีโอเคใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผมใส่ นี่แหละครับปีกไก่บนซึ่งเราล้างไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป นี่ ดีครับเพราะเดี๋ยวมัสมั่นเนี่ยไม่ใช่แกงใสนะครับแล้วก็ไม่เป็นแกงที่ขลุกขลิกมีครีมครีมหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็รอเคี่ยวเขาให้เขาเป็นลักษณะครีมแบบนั้นครับแล้วเดี๋ยวปรุงรสครับก็เคี่ยวอย่างนี้สักครู่ครับ โอเคนี่ท่านผู้ชมครับกะทิเราเริ่มเนียนแล้วแล้วไก่เราก็พอที่จะสุกแล้วผมลดไฟอีกหน่อยครับเพราะว่าไม่ต้องการเคี่ยวแล้วทีนี้ปรุงรสครับขอน้ำปลาก่อนเลยน้ำปลาทิพรสครับเลือกได้เลยผมใส่ตอนที่เขาเดือดๆนะใส่แค่นี้ก่อน ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เค็มเราก็หยิบมาใส่ใหม่แต่อย่าให้เค็มก่อนนะเพราะถ้าเค็มก่อนแล้วเดี๋ยวแก้ยาก ทีนี้น้ำตาลปี๊บครับ จากโครงการของพัดพัดครับนี่ อย่าลืมว่ามัสมั่นเนี่ยเป็น แกงที่มี3รสนะครับเราก็มีเค็มแล้วมีหวานแล้วเราต้องหาเปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ยผมได้จากน้ำมะขามแต่น้ำมะขามปกติแล้วเนี่ยผมใช้ช้อนเดียวนี้แต่ว่าข้อสำคัญครับหัวน้ำส้มซันควิตครับใส่ลงไปด้วย yes มันจะหอมมากๆครับทีนี้ เราก็จะเปิดไฟให้เขาเดือดหน่อยครับแล้วชิมรสครับส่วนไก่ที่ผมทำมาเป็นไก่กลมๆแบบนี้เนี่ยเราก็จะเอามาทอดกันนะครับกับน้ำมันหน่อยๆอันนี้เดี๋ยวผมชิมซอสก่อนโอเค เปรี้ยวมาแล้วครับ เดี๋ยวผมใส่เค็มอีกนิดนึงผมใส่เพิ่มนิดนึงครับ น้ำปลาทิพรสครับ รสชาติจัดๆนิดนึงครับ ส่วนไก่เนี่ยยังไม่เปื่อยดีเอาเป็นว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมอยากจะได้เปื่อยก็เคี่ยวอีกนิดนึงจะใส่น้ำลงไปเคี่ยวอีกหน่อยก็ได้แล้วแต่เลยปรุงรสก่อนนะครับพอใส่น้ำลงไปแล้วแล้วปล่อยให้เขางวดลงนะไก่ก็จะนุ่มขึ้นทีนี้ก็ใส่ น้ำมันเมล็ดคาเมเลียครับของพัดๆนี่แหละครับเรียกว่าใช้อเนกประสงค์มากเลยเหมือนกันครับ นี่ ส่วนไก่ม้วนครับนี่มาดูไก่กันเลย เราใช้ไก่แล่ออกมาแล้วก็แผ่นะครับ ไก่แล่ทั้งตัวมาแล้วก็แผ่ เกลือพริกไทยครับแล้วก็ม้วนในระหว่างที่ม้วนเนี่ยให้อยู่บนพลาสติกฟิล์มแล้วก็บิดเหมือนทอฟฟี่แล้วก็ลงไปต้มในน้ำเดือดเอาน้ำมันร้อนแล้วคุยมาก <laughs> ถ้าไม่สะดวกทำกลมๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ที่นี่ ผมเอาไปทำแล้วก็ ใช้เมนูนี้ อยู่ในร้าน Royal Ocha ครับเพราะฉะนั้นก็ดูให้สวยหน่อยแล้วก็เท่หน่อย แล้วก็ หอมเหลืองครับนี่ โอเค ส่วนในแกงเนี่ยผมใส่สไปซ์ที่บอกเมื่อกี้ครับที่หลังสุดเลย นี่ครับ เครื่องเทศครับนี่ ใส่สัก 2-3 หยิบมือแค่นั้นให้หอมครับ จริงๆทำแกงเนี่ยก็เลอะอย่างเงี้ยครับครัวเป็นอย่างเงี้ยต้องเขาเรียกอะไรไม่ใช่นิ่งไม่เดือดนะ ต้องเดือดแล้วก็กระเด็นอย่างเงี้ยครับ แล้วอย่างที่บอกว่ามันจะเลอะหมดเนี่ยว่าเวลาอยู่กับแกงเนี่ยต้อง เคี่ยวให้ กะทิกระโดด พอกะทิกระโดดปุ๊บก็พริกแกงตามมาเลยครับมันๆอย่างเงี้ย โอเคนี่เลยครับ ที่ส้มซันคิสท์นี่ครับนี่เห็นไหม นี่ ผ่าออกง่ายๆแบบนี้เลยเพราะว่าเราต้องการความสดของส้มนะครับไม่ต้องไปเคี่ยวนะอันนี้เมื่อกี้เรามีหัวน้ำส้มแล้ว โอเค น่าจะร้อนเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดไฟครับ ให้เขาอยู่ในเตาสักอีกนิดนึงจากนั้นเสร็จแล้วเรามาดูของเราครับส้มก่อน ทำตรงนี้ลืมตรงนู้นนะ เซอร์เรียบร้อย นี่ครับ สุดยอด เราก็จะเปลี่ยนเขียงหน่อยครับขอเขียงสุกหน่อย yes อ้าวหั่นไก่เลยครับพร้อม ตักซอสก่อนนี่ครับ นี่ สวยงามทำไก่2 โลมาเลย2 ม้วนมาเลยเสร็จแล้วไก่เราครับ โอ้โหอย่าบอกว่าไม่ร้อนนะ ร้อนเลยล่ะครับนี่ yes โอเคก่อนแล้วเราก็ส้มเราครับ นี่แล้วเรามีเม็ดบัว นี่ครับเม็ดพริกชี้ฟ้าแดงเราสวยหน่อย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมัสมั่นไก่ส้มซันควิสกับเม็ดบัวครับเรียกว่า อร่อยแน่นอนเดี๋ยวมาชิมครับ ชิมแล้วครับตัดเลยใช่ไหมตัดอย่างนี้เลยครับก็ มีเม็ดบัวด้วยครับแล้วก็มีส้มด้วยส้มซันควิสด้วย สดชื่นมากเลยครับท่านผู้ชมครับสดชื่นแบบที่เราคิดว่า มัสมั่นทั่วๆไปเนี่ย จะมี3รสแล้วทึมๆหน่อย เป็นแกงที่แบบไม่ได้จูดจาดมากนะครับแต่พอใส่ส้มสดลงไปด้วยและใส่น้ำส้มของส้มซันควิสเนี่ยไปเนี่ยสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวโดยที่ไม่ทิ้งความเป็นไทยนะครับแล้วก็ใส่ความสดชื่นเข้าไปนี่เลยครับเป็น character ของมัสมั่นไก่ใส่ส้มซันควิสของบันทึกนึกอร่อยครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมต้องการทานก็ทำเองเลยอย่างนี้นะครับหรือว่าในช่วงนี้ไม่อยากทำไปที่ร้าน Royal Ocha เลยนะครับมีพร้อมรอให้เรียบร้อยแล้วที่ได้ชมกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือรายได้เราก็หัก 10% นะครับ คืนให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาก็เรียกว่าเป็นการทำบุญไปด้วยนะครับเราเริ่มตั้งแต่กันยาตุลาและพฤศจิกานะครับ3เดือนเต็มเลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ท่านผู้ชมครับเขาจะติ้งบอกท่านผู้ชมเองครับว่าจะมีเมนูอะไรที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเอาละครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์กับอาทิตย์หน้า 10 โมงเช้านะครับทาง YouTube กับ Facebook ไม่มีในรายการทีวีนะครับขอบคุณครับ